วันนี้เราจะมา ลองสร้างสคริปต์กันดูนะหลายคนอาจจะเคยเขียน Python สคริปต์มาแล้ว และไอเดียของสคริปต์ก็คือเป็นการเอาคำสั่งไปใส่ไว้ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแล้วก็เราก็รันพื้นที่นั้นก็คือเหมือนกับรัน command ที่อยู่ในรันคำสั่งนะที่อยู่ในสคริปต์นั้นทีเดียวเลย ก็แทนที่จะมาทำการพิมพ์ทีละบรรทัดนะพิมพ์ทีละคำสั่งเราไม่ทำแบบนั้นแหละเราจะพิมพ์เข้าไปในสคริปต์แล้วก็รันทั้งสคริปต์นั้นเลยนะครับก็สคริปต์ ภาษาอื่นมีไหมก็ bash script ก็ได้เขียนสคริปต์ Python สคริปต์อย่างเงี้ยก็มีแต่ว่า MATLAB ก็มีสคริปต์เหมือนกัน แล้วก็ใช้บ่อยด้วยเพราะว่าไหนๆก็เขียน Command Window กันมาเยอะแล้วใช่ไหมเขียนเป็นสคริปต์เลยครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่โดยการพิมพ์ new script โอเคไหม ซึ่งอันนี้ผมจะเขียนตัวใหญ่หน่อย หลายคนอาจจะได้เห็นชัดนะ แต่ตัวเล็กอาจจะเห็นไม่ชัด เรามาทำกัน ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นผมจะสร้างไป t เท่ากับ 0 colon 0.1 colon 10 แล้วก็ใส่ นี่ transpose ไป ซึ่งอันนี้เป็นเวกเตอร์ของเวลาที่ผมพิมพ์ไป 0.0 วินาทีถึง 10 วินาทีใช่ไหม0ถึง 10 ใช่ไหมครับผมเป็น 0 0.1 0.2 ไปถึง 10 ก็ปกติผมทำอันนี้ขึ้นบรรทัดถัดไป อันนี้จะสังเกตว่าผมกด enter แล้วมันไม่ได้ run command เพราะว่าผมพิมพ์อยู่ในสคริปต์ เนาะซึ่งสคริปต์ผมเนี่ยยังไม่ได้เซฟนะ มันก็เลยขึ้นมาเป็น untitled เฉยๆนะครับผมอ่ะบรรทัดที่ 2 ผมจะพิมพ์ y เท่ากับ sin ของ t แล้วกัน ซึ่งอันนี้ปกติดี ก็คือค่า y ของผมเป็น sin ของไอตัวเวกเตอร์ t ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จะพิมพ์คำว่า plot t, y นี่ก็คือวิธีการ plot แบบพื้นฐานเลยก็คือเราเอาอะไรก็ตามในแนวแกนแนวนอน นะครับ แล้วก็ตามด้วยแนวตั้งของเรา จากนั้นเราก็ทำการบันทึกสคริปต์ ซึ่งวิธีการบันทึกสคริปต์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือคุณไปเซฟตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือบางทีเรากด run สคริปต์ตรงเนี้ยนะครับทางด้านบนตรงนี้กด run สคริปต์เนาะ แล้วมันก็จะทำให้เซฟอัตโนมัติ ถ้าเรายังไม่เคยเซฟไฟล์นี้มาก่อน นี่ผมจะเซฟแบบนี่กัน save as เพื่อความปลอดภัย แล้วก็สร้างสคริปต์มาเลยครับ ซึ่งวิธีการตั้งชื่อสคริปต์นี่สำคัญมาก ก็ตั้งชื่อเหมือนชื่อตัวแปร เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเริ่มต้นด้วยตัวเลข ไม่ควรจะเป็นโอเปอเรเตอร์พวกบวกลบหรืออะไรเงี้ย ไม่ควร ภาษาไทยก็ไม่ควรใช้นะครับ ควรใช้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เราควร ตามด้วยตัวเลขทีหลังได้ ใส่ underscore ทีหลังได้นะครับ ความยาวไม่เกิน 64 ตัว นี่ก็คือเป็นแบบนั้น แล้วนามสกุลไฟล์จะเป็น .m นะครับ เวลาเขียนสคริปต์ เพราะฉะนั้นผมจะตั้งชื่อ my first script ก็ได้ เขียนแบบนี้ไป ใช้เป็น ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตามอะไรเงี้ย ผมก็ใช้แบบนี้บ่อยนะทำเขียนแบบนี้บ่อย แล้วผมก็กด save มันก็เซฟแหละ นะครับผมอันนี้ผมต้องค่อยๆทำเพราะบางทีผมไม่ได้ใส่ .m ไว้นะมันจะต้องขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็น .m อย่างเงี้ยผมสามารถรันได้ ผมสามารถรันได้ 2 วิธีคือไปกดรันข้างบนตรงนี้ ตรงนี้ต้องแท็บต้องเปลี่ยนเป็น editor ก่อนนะครับ แล้วก็กด run ตรงนี้ หรืออีกอันนึงที่ทำได้ก็คือพิมพ์คำว่า my first script ตรงนี้ก็ได้ my first script พิมพ์ด้านล่างได้เหมือนกันแต่ผมกด run บนปุ๊บมันจะทำการพลอตออกมาถูกไหมครับ เนาะก็สังเกตว่าเอ้ยมันพิมพ์ my first script ให้เนี่ยผมกด run ปุ๊บ จะสังเกตว่า command มัน run my first script ให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมสามารถ run command my first script ได้ จากด้านล่างก็ได้ ไม่ต้องกด run ด้านบนนะครับ มันก็ run script ให้ นั่นเอง เพราะฉะนั้น สคริปต์เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มก้อนของ command ที่เราจะรัน เวลารันสคริปต์มันจะรันจากบนลงล่างนะครับผม ใช้ง่ายไม่มีปัญหาอะไร ถัดไปก็คือเรื่องของ โฟลเดอร์ จะสังเกตว่าผมสร้าง my first script อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ePix Studio เนาะ แต่ว่าเราสร้างโฟลเดอร์อื่น ๆ ได้เหมือนกัน แล้ววิธีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้เนี่ย ก็คืออาจจะกด new new ตรงนี้ new กดคลิกขวาตรง current folder นะครับ new แล้วก็โฟลเดอร์นี้ทำได้นะครับ กดแบบนี้ได้ หรือบางคนอาจจะถนัดเป็นแบบใช้เขียน command นะ คือตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์นี้เนาะ ผมพิมพ์คำว่า mkdir ก็คือเป็น make directory ก็คือสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า น่าจะเป็น test folder แล้วกัน test folder หรือว่า test folder 2 ดี เอา test folder แล้วกันครับ test folder แล้วผมกด enter มันอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะเครื่องผมช้า แต่มันจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า test folder ไว้ตรงนี้ โอเคไหมครับ อ่ะ คราวนี้ ถ้าเราอยากจะเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้น เรากด double click เข้าไป แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นแล้ว อ่ะ เส้นทางหรือว่า path ที่จะเข้าไปโฟลเดอร์นั้นก็มันก็จะเห็นเขียนไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ สามารถก๊อปได้ ถ้าเราอยากจะออกมา เราก็สามารถกดลูกศรตรงนี้ออกมากลับมาอีกชั้นหนึ่งได้ แต่ว่าบางคนอาจจะถนัดเขียนเป็น command ใน command window ก็ได้นะครับ พิมพ์ cd ก็คือ change directory ไปที่ test folder ของเรา ก็ได้เหมือนกัน ก็คือการเข้าไป ถ้าอยากจะออกมาเนี่ย ออกมาได้ก็คือ cd dot dot โอเคไหมครับ ก็คือออกมาชั้นหนึ่งกลับออกมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปใหม่นะเข้าไป ตอนนี้ผมอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรียกว่า test folder แล้ว โอเคไหมครับ แล้วก็ อ่ะ ตอนนี้ เราจะทำการสร้างสคริปต์ขึ้นมาใหม่ที่ชื่อว่า test script โดยมีคำสั่งข้างในสคริปต์ ลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมสร้างสคริปต์ใหม่เนาะ บวกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ new script ก็ได้นะได้เหมือนกัน y เท่ากับ sin ของ W คูณกับ t นะคูณกับ t ซึ่งจะสังเกตว่าผมยังไม่ได้บอกนะ w เป็นเท่าไหร่ dy เท่ากับ cosine ของ w คูณกับ t ซึ่งที่จริงมันควรจะเป็น w คูณกับ cosine แต่ว่าไม่เป็นไรผมใส่อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ t comma y semicolon dy ผมใส่อย่างนี้นะ แล้วผมก็เซฟ ตั้งชื่อว่า test script 1 อาจจะมีชื่อแบบงงๆหน่อยเขียนว่า test script 1แล้วกัน เรียบร้อย เพราะฉะนั้น test script 1 ของผมนะครับ อย่าลืมใส่ .m ด้วย อันนี้ผมลืมใส่ .m ใส่ .m ไป อันนี้เป็นสคริปต์แล้ว เป็น MATLAB script เนาะตรงนี้เป็น semicolon นะครับ อันนี้ผมผิด อันนี้เป็น y semicolon dy อันนี้ถูกแล้ว มันไม่งั้นมันจะขึ้น warning มาตะกี้นี้ อ่ะ อันนี้คืออันที่ถูกต้องที่ผมจะลองทำนะครับผม แล้วผมก็ย้ายออกไปข้างนอก อันนี้คือเป็น test script ที่อยู่ข้างใน test folder แล้วผมก็ cd ออกมา มาชั้นนอกนะครับผม ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใน test folder แล้ว ผมอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ePix Studio นะครับผม แล้วผมลองพิมพ์ตัวนี้ดู พิมพ์ตัวนี้นะ t เท่ากับ0 colon 0.1 colon 10 แล้วก็ semicolon ด้วยจะได้ไม่ต้องปริ้นเยอะ w เท่ากับ1 w เท่ากับ1ก็ semicolon แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็พิมพ์ test underscore script underscore 1ก็คือเป็นอันที่อยู่ใน test folder นะครับ เป็นอันที่อยู่ใน test folder แล้วผมกด enter ปรากฏว่า test script 1 is not found in the current folder ใช่ไหมก็คือมันไม่เจอ มันไม่อยู่ใน current folder มันไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ปัจจุบันจริงๆ เพราะมันอยู่ใน test file มันอยู่ใน test folder ไง มันไม่ได้อยู่ใน ePix Studio มันอยู่ในซ้อนใน test folder อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรา MATLAB มันไม่เจอ test script 1 มันโง่เกิน มันไม่ได้หาทุกที่ มันหาแค่บางที่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ MATLAB path หรือ path ที่ MATLAB ใช้ในการหาไฟล์แต่ละอย่างอ่ะ มันไม่มีคำว่า test script 1 เลย มันไม่มีอยู่ใน vocab มันเลย เพราะฉะนั้นมันจะหาได้ก็คือคุณต้องไปหาบอกทิศทางมัน บอกตำแหน่งมัน หรือบอก path ของมัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้ ผมจะทำอย่างนี้ ผมใช้ฟังก์ชันชื่อว่า add path ใส่ path เข้าไป path ของผมก็คือไอ้ test folder ตัวนี้ ตอนนี้ผมอยู่ใน ePix Studio นะ ซึ่ง ePix Studio ของผมเนี่ยเห็น test folder อยู่ ผมก็ใส่ไป test underscore folder อันนะ test underscore ใส่ไปปุ๊บ อ่ะ แล้วผมทำแบบเดิมนะ T W แล้วก็ลองใส่ run test script 1ดู run ได้แล้ว run ได้แล้วครับ จากตอนแรกผมอยู่ใน ePix Studio แล้วผมไม่เห็น test script 1 แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะ เห็นไหมผมเห็นแล้ว เพราะว่าผมใส่ path ไปเรียบร้อยไง ใส่ path ของ test folder ไป เพราะฉะนั้นถามว่ามันสำคัญยังไง มันสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ไฟล์ของเรารันได้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้ ใช่ไหมเราก็ต้องมีการใส่ path เข้าไป add path นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจะได้เห็นได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเข้าไปในโฟลเดอร์ แล้วก็ต้องมานั่งอยู่ในโฟลเดอร์ แล้วก็รันจากโฟลเดอร์นี้อย่างเดียว เราก็รันจากที่ไหนก็ได้ เพราะเราใส่ path เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่สำคัญนะ แล้วก็ต้องพึงคำนึงไว้ด้วยนะครับผม